หัวหน้าเมียน้อยที่ได้รับการแต่งตั้งจากเมียหลวง มีจริงๆนะคะ ตามคำสัญญาที่ครูทำไว้หลายคลิปก่อนหน้านั้นมีคนมาทวงครูหลังไมค์บอกครูไหนบอกว่าจะเล่าเรื่องหัวหน้าเมียน้อยให้ฟังตอนนั้นครูเหมือนครูจะพูดเรื่อง เรียกนะเคสอื่นอยู่นะแต่ว่าครูได้เกริ่นถึงตำแหน่งหัวหน้าเมียน้อย วันนี้จะมาอธิบายให้ฟัง โอ้โห ความรักมันเป็นเรื่องสลับซับซ้อนมาก ความรักชีวิตคู่บางครั้งมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ผลประโยชน์ การเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ไม่ได้มีแค่เคสบ้านนี้บ้านเดียวนะ ไม่ใช่เป็นคู่นี้คู่เดียวนะคะ มีหลายเลยนะคะ มีหลาย เรียกว่า หลายเมียหลวงที่ เป็นเพื่อนกับเมียน้อย จับมือกับเมียน้อย งงไหมเพื่อปราบเมียน้อยที่3ที่4เพื่อปราบเมียน้อยคนอื่นๆ มันมีจริงๆนะครูก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเนี้ยครูก็ไม่เคยเชื่อมันมีแบบนี้นะคะ คือยังไงอะ ผู้ชายเจ้าชู้มาก เคสแบบนี้จะเจอในผู้ชายที่มีฐานะทางการเงินมากๆ รวยมากๆ แล้วก็หลายคนมีตำแหน่งเรียกว่าเป็นหน้าที่การงานแบบตำแหน่งแบบนักการเมืองเลยแบบนะ เราจะไม่บอกว่าที่ไหนอะไรยังไงนะ เอาเป็นว่าผู้ชายอ่ะมีเงินและมีอำนาจเยอะมากจนหลงตัวเองว่าฉันสามารถมีผู้หญิงกี่คนก็ได้ ก็จะมีผู้หญิงกระเรียกกระราดไปเรื่อยนะคะ และเมียหลวงแน่นอนค่ะ เป็นคนที่เรียกว่า เมียแต่งตั้งอ่ะนึกออกไหมแต่งตั้งทางสังคม ครอบครัวจริงผู้ชายเขารักเมียหลวงอยู่แล้วล่ะเขารักเขาเลือกแต่งงาน แต่บางคนเขาก็ไม่ได้เอาจริงๆบางคนไม่ได้รักหรอกแต่ว่าแต่งเพราะว่าอะไรความเหมาะสมทางสังคมฐานะทางการเงินพ่อแม่มองว่าเหมาะสมกันแต่งงานกันแต่ว่าผู้ชายเป็นคนที่มีอำนาจมีเงินชอบหาเศษหาเลยใช่ไหม ทีนี้ตอนแรกเนี่ยเมียหลวงเนี่ยนะคะ ต่อสู้กับเมียน้อยคนแรกก่อน ต่อสู้กับเมียน้อยคนแรกอ่ะเรื่องราวมันเกิดแบบนี้นะ สู้กันไปสู้กันมาด่ากันไปด่ากันมาแบบนะไม่ถูกกัน แต่ว่า หลังจากนั้นน่ะผู้ชายอ่ะก็เบื่อเมียน้อยคนนี้เบื่อเมียน้อยคนที่ สมมติว่าเมียหลวงนับเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะสมมตินะเมียหลวงนับเป็นเบอร์หนึ่งเมียน้อยคนแรกเนี่ยเป็นเมียเบอร์สองเป็นเมียเบอร์สองทีนี้ผู้ชายพวกนี้มันก็เห็นผู้หญิงเป็นผักเป็นปลาไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วไม่ได้รักใครอ่ะไม่ได้รักเมียหลวงด้วยถ้ารักเมียหลวงมันจะไม่มีเมียน้อยถูกไหมทีนี้เขามีเมียน้อยคนที่สองแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเบื่อแล้วก็เลยไปมีเมียน้อยคนที่สาม เมียน้อยคนที่สองก็รู้สึกแบบ เหมือนว่าทำใจไม่ได้อ่ะโอ้ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันเป็นเมียอีกคนนึงคือเมียน้อยคนที่สองอ่ะเขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นเมียน้อย เขาคิดว่าเขาอ่ะเป็นเมียอีกคนนึง เป็นเมียที่สอง จริงมันก็คือเมียน้อยนั่นแหละนะคะแต่ว่าผู้ชายไปมีคนที่สาม เขามีคนที่สามแต่ผู้ชายไปเปย์คนที่สามเมียน้อยก็เลยรู้สึกแบบ ไปฟ้องเมีย เมียน้อยไปฟ้องเมียหลวง ให้เมียหลวงอะไปจัดการกับเมียคนที่สาม เข้าใจไหมศัตรูของเธอ กับศัตรูของฉันเป็นศัตรูคนเดียวกัน เขาก็เลยร่วมมือกัน เพื่อจะขจัดเมียน้อยคนที่สาม นะคะ อันนี้จริงๆไม่ได้ตลก มีหลายครอบครัวเป็นแบบนี้หลายนะหลายคู่ชีวิตอะ และทีนี้พอเมียที่หนึ่งนะคะ จับมือกับเมียที่สอง ประมาณว่าโอเค เราจะกำจัดไม่ให้มีใครมาเพิ่ม เรามีกันแค่นี้แหละฉันน่ะยอมรับให้เธอเป็นคนที่สองนะ เพราะอะไรรู้ไหมทำไมเมียหลวงถึงยอมแต่งตั้งเมียน้อยคนที่สองให้เป็นหัวหน้าเมียน้อย ให้ยอมให้มาอยู่ในเครียดนะ คือควบคุมได้ดีกว่าควบคุมไม่ได้อะ นึกออกปะเพราะว่า ผู้ชายไปเหินเมียที่สามพอไปเหินเมียคนที่สามผู้ชายก็เอาเงินไปเปย์เมียที่สาม มันทำให้เมียที่หนึ่งกับเมียที่สองเมียน้อยก็รู้สึกว่าไม่ได้ละเลยไปฟ้องเมียหลวงให้ไปจัดการกับเมียที่สามเมียหลวงก็เลยบอกว่าอ่ะเป็นไง รู้ฤทธิ์รู้สำนึกถึงการแย่งสามีคนอื่นแล้วหรือยัง ตัวเองถูกแย่งบ้างอะรู้สึกยังไง โอ๊ยนี่มันไม่ใช่เวลาจะมานี่นะเราต้องกำจัดอีนี่ก่อน นึกออกไหม สุดท้ายเขาตกลงกัน นะคะตกลงกันก็คือ เมียหลวงกับเมียน้อยรุมเมียน้อยที่สาม รุมเมียน้อยที่สามจนอาจจะกลั่นแกล้งหรืออะไรก็แล้วแต่มีถึงขั้นที่แบบไปดักไปประจานไปอะไรคือเขาร่วมมือกัน จากนั้นเขาก็เลยแต่งตั้งเมียที่สองเนี่ยเมียน้อยที่สองเนี่ยนะ เป็นหัวหน้าเมียน้อย หมายความว่าเขาจะช่วยกันส่องว่าผู้ชายอะแอบไปติดใครอีก มันเมียหนึ่งเมียสองเลยกลายเป็นแบบ หัวกันและด้วยความที่ว่าฐานะแตกต่างกันนึกออกไหมเมียหนึ่งเนี่ยฐานะทางการเงินดีเป็นหน้าที่การงานอาชีพฐานเรียกว่า เขาเรียก เป็นคนมาจากตระกูลที่แบบดีหน่อยอ่ะส่วนเมียน้อยเนี่ยก็จะเป็นแบบ มาจากครอบครัวที่ยากจนก็ถึงได้มาเป็นเมียน้อยเขานึกออกไหม ยากจนมีปัญหาทีนี้เมียหลวงก็เลยแบบว่าอ่ะต่อไปฉันจะให้เธออยู่ในอานัตในอำนาจของฉัน ก็เลย support เมียหลวง support เมียน้อยงงป่ะเพื่อให้เมียน้อยนั้นอยู่ในอำนาจ ทีนี้เมียน้อยคนเนี้ยก็เลยเกรงใจเมียหลวง ว่าเฮ้ยเขาไหนเราเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยเราไปปราบเมียน้อยคนที่สามมาด้วยกันแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่า เมียน้อย กับเมียหลวง เป็นทีมเดียวกัน แต่ว่า มีอะไรเนี่ยเมียน้อยจะเรียกว่าให้เกียรติเมียหลวง จะให้เกียรติเมียหลวงเพราะเมียหลวงอุตส่าห์แต่งตั้งแล้วเมียหลวงก็ support ด้วยมึงแบบว่ามีให้เงินใช้ให้เงินให้มีอะไรมาฉันช่วยเหลือให้นะแต่เธอต้องมีหน้าที่กำจัดเมียคนอื่นๆแล้วเธอก็ต้องอยู่ในใต้อานัตฉันด้วยเธอห้ามไปออกงานคู่กับสามีฉันห้ามไปทำอะไรโน่นนี่นะถ้าเธออยากได้เงินเธอมาหาฉัน ห้ามทำอะไรที่มันเกินหน้าเกินตาทำให้ฉันเสียเกียรติเสียอะไรเนี่ยอ่ะเขาตกลงกันเสร็จปั๊บ ผู้ชายก็ไม่รู้จักหยุดอะนึกออกไหมมันก็จะมีเมียที่สี่ ทีนี้พอมีกี่เมียนะเรียบร้อย คนใหม่เข้ามาปั๊บสองเมียนี้จับมือกัน แล้วก็จัดการ เมียที่สองนะเมียน้อยเนี่ยจะยอมเฉพาะเมียหลวงคนเดียว อย่างซื่อสัตย์แล้วเขาจะพูดกับเวลามีเมียคนอื่นมาเมียน้อยคนนี้นะจะไปไล่ตบไล่ตีคือแค่ว่าเขาเป็นคนที่มีการศึกษาไม่ค่อยเยอะมากนึกออกไหมคะก็จะเป็นแบบ เถื่อนๆอะเหมือนแบบอะไรเคยเห็นไหมนักเรียนนัดตบกันหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยหลังโรงเรียนนัดตบกันนะคือเขาจะค่อนข้างแรงแล้วเมียหลวงก็ใช้เมียน้อยคนเนี้ยเพราะเมียหลวงเป็นผู้ดีไง แต่จริงก็แอบแรงเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าเป็นคนที่เรียกว่าออกหน้าออกตาเหมือนกันเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมของเขาในกลุ่มหนึ่งก็เลยแบบว่ายืมมือเมียน้อยคนเนี้ย ในการปราบเมียน้อยคนอื่นๆ ทั้งจะไปใช้วิธีไหนก็ได้นะถ้าต้องใช้เงินใช้นักสืบมาเดี๋ยวฉันจัดการให้มีเป็นทีม แต่งตั้งเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วเวลาผู้ชายคนนี้มีอะไรเงี้ย กลับบ้านไม่ตรงเวลาเมียหลวงโทรหาเมียน้อยคนนี้เมียน้อยที่เป็นลูกน้องอะว่าเฮ้ยมันไปหาเธอหรือเปล่าไม่ได้มานี่อ้าวเหรอเฮ้ยมันมีใครอีกแล้วก็ค่อยๆปราบไปเรื่อยๆมันเป็นทีมเวิร์กเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือถ้าเป็นผู้หญิงที่เขารักในเรียกนะ รักเดียวใจเดียวเขารับไม่ได้ที่จะไปมีผู้ชายไปมีคนอื่นแต่อันนี้คือเหมือนว่าเขาอาจจะแบบเมียน้อยเมียหลวงอาจจะมองว่าเอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้นี่มันหยุดไม่ได้อยู่แล้วก็เลยแต่งตั้ง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ <coughs> มาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เมียน้อยคนนี้เริ่มเหนื่อย เพราะว่าต้องคอยปราบนะคะเมียน้อยคนอื่นๆไปเรื่อยๆเพราะผู้ชายคนนี้มันเรียบกระเรียกกระลาดจริงๆค่ะไปไหนไปลงพื้นอุ้ยตายไม่ <laughs> เอาบอกอาชีพไม่ได้เอาเป็นว่าเขาไปเยี่ยมเยียนอ่ะไปเยี่ยมเยียนก็เป็นเดี๋ยวก็ไปมีเมียเนี่ยก็เป็นคน ถ้าใช้ภาษาชาวบ้านง่ายๆคือผู้ชายก็หน้าหม้อไง แล้วทีนี้ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ว่าเวลาหลงใครก็หลง หลงแบบเปย์สารพัดเลยแล้วทีนี้พอเวลาเปย์เสร็จเนี่ยเมียน้อยก็ คนที่สองอ่ะก็จะรู้สึกไม่โอเคเพราะว่าผู้ชายเวลาไปได้ผู้หญิงใหม่ ก็เรียกว่า เบื่อของเก่า พอไปเปย์คนใหม่ไอ้เปย์คนที่สามก็จะไม่เปย์คนที่สองส่วนเมียเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคือเมียเขาอะรวยกว่าอันนี้เคสเนี้ยเมียเขารวยเมียเขาไม่สนใจอยู่แล้ว แล้วก็ ปรากฏว่า เมียน้อยเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้ว เพราะว่าตอนหลังเนี่ยผู้ชาย จับได้ด้วย จับได้หมายความว่าสามีจับได้ว่าเมียน้อยกับเมียหลวงฮั้วกันเพื่อปราบเมียคนอื่นๆก็แล้วเขาก็เบื่อด้วยสามีก็เบื่อทั้งเมียหลวงเบื่อทั้งเมียน้อยเบื่อหัวหน้าเมียน้อยด้วย ทีนี้ เมียน้อยก็เลยถอดใจ ถอดใจมีมาลาด้วยนะคือแต่เมียน้อยคนนี้ก็สวยก็สวยก็เลยไปแบบ ไปหา เพราะรู้ว่าผู้ชายไม่มาหาแล้วเนี่ยคือผู้ชายเนี่ยคนนี้นะเขาจะไปหาเมียน่ะนะตัวสามีเนี่ยไปหาเมียน้อยคนที่หนึ่งบ้างสลับกันไปเวลามีเมียน้อยใหม่ๆมาเขาก็จะไปหา ไปนอนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เซ็งๆแล้วก็กลับมาหาเมียน้อยเบอร์สองตอนหลังๆเนี่ยผู้ชายเริ่มรู้สึกว่าเบื่อเมียน้อยเบอร์สอง ไม่ค่อยมาหาไม่ค่อยมาเปย์ด้วยแล้วอะไรเงี้ยก็แบบตีตัวออกห่าง เมียหลวงก็ ขำตรงที่เมียหลวงพยายามจะชงเมียหลวงพยายามจะบอกเมียน้อย ฟังแล้วขำอ่ะไม่รู้จะขำยังไงดีคือครูเป็นที่ปรึกษาของแต่ครูขออนุญาตแล้วแต่ว่าจะไม่เล่าอะไรไม่เล่าเยอะ เดี๋ยวนะ คือ เมียหลวง ฟังแล้วตลกว่าเมียหลวงให้กำลังใจเมียน้อยว่า เธอก็ทำตัวให้มันมีเสน่ห์มากขึ้นสิเธอก็สวยหน่อยสิเธอแบบแต่งเนื้อแต่งตัวบ้างจะอะไรแบบพาเขาไปใหม่ๆมั่งคือเมีย หลวงสอนเมียน้อยเบอร์หนึ่งให้จูงใจให้ผู้ชายมาหาเพราะว่าผู้ชายไม่หาเมียหลวงอยู่แล้ว นึกออกไหมคือผู้ชายไม่ได้รักเมียหลวงตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาแต่งกันด้วยความเหมาะสม เพราะนั้นเมียหลวงเนี่ยเป็นเมียตามฐานะแล้วก็คือเมียหลวงก็เจ็บใจด้วยแหละว่าผู้ชายอ่ะ ไม่ หมดรักแล้วแล้วไปรักเมียสองคือตอนแรกทะเลาะกับเมียสองเพราะตอนหลังเนี่ยมาปลอบใจเมียสองเมียน้อยว่าเธอน่าจะหากิจกรรมใหม่ๆไปเที่ยวกันเลยเนี่ยโอ้อย่าให้เขาเบื่อเธอสิเพราะว่า เมียหลวงอะกลัวว่าถ้าผู้ชายอะเบื่อเมียน้อยคนนี้ นะ เขาจะไม่สามารถใช้เมียน้อยคนนี้ในการ สืบหาเมียน้อยคนที่สามคนที่สี่นึกออกไหมบางทีเขาใช้เมียน้อยคนนี้ ในการไปติดอุปกรณ์ติดตามในอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นแบบแต่เมียน้อยคนนี้ก็เริ่มท้อแล้วเพราะว่า ผู้ชายเขาไม่มาหาแล้วไม่ค่อยมาเปย์แล้วบางทีเมียหลวงก็เปย์ให้บ้างแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่มีอนาคตแล้วเพราะผู้ชายจ้องจะทิ้งค่ะ ปรากฏว่า น้องเขาก็เลยไปใช้แอปไปหา แฟนฝรั่งก็ไปได้แฟนฝรั่งนะเมียน้อย <laughs> ไปได้แฟนฝรั่งก็เลยจะทิ้งสามีคนนี้ ทิ้งสามีของเคสนี้นะคะ เจ้าของเคสเนี่ย เธอก็บอกเฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งเขาไปสิเมียหลวงพูดกับเมียน้อย <laughs> ยิ่งเล่าก็ยิ่งค่ะรู้จักเธออย่าเพิ่งทิ้งเขาไปสิ ยังไงก็อยู่ด้วยกันไหนๆก็อยู่ด้วยกันมาตรงนี้แล้วเนี่ยคือเมียหลวงต้องการให้เมียน้อยอยู่ ต้องการให้เมียน้อยอยู่ ก็อยู่กับสามีตัวเองเพราะเมียน้อยคนนี้เป็นเมียน้อยที่สามีสนิทมากเป็นเมียน้อยคนแรกที่สามีแบบโอ้โหมีอะไรเล่าทุกอย่างเล่าหมดเลยรู้ความลับรู้อะไรหมดเลยและเมียน้อยคนนี้ทำงานได้ดีมากนะคือ แต่ตอนหลังเนี่ย ผู้ชายมันเบื่อไงคือตอนแรกมันเบื่อเมียหลวงก่อนแล้วก็มาเบื่อเมียน้อยที่สองก็เลยไม่มาหาทีนี้ก็เลยไม่ได้ข้อมูลแล้วก็เมียน้อยคนนี้คล้ายๆอยากลาออกอ่ะอยากลาออกไปมีแฟนฝรั่งเมียหลวงก็เลยมาปลอบใจว่าไม่เอาอย่าเพิ่งไปมีคนใหม่เนี่ยแหละคบสามีพี่เนี่ยแหละอยู่อย่างเนี้ยเราก็อยู่ด้วยกันมาเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะตกลงยังไง แล้ว สุดท้ายก็ห้ามไม่ได้อะเพราะว่าเมียน้อยก็ไปได้แฟนฝรั่ง ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาได้รับเกียรติมากกว่า คือเขาไม่ถือสาว่าเออเธอผ่านอะไรมาอะไรเงี้ยมีลูกดกลูกติดไม่ได้สนใจ เออเขาก็ได้คนที่ดีกว่าทีนี้เมียหลวงเครียดดิ เครียดดิที่ติดต่อครูคือจริงๆคือเขาเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าแหละคือเขาเองก็เป็นซึมเศร้าด้วย แล้วเขาก็เหมือนกับรู้สึกว่าขาดตัวการสำคัญในการจัดการบรรดาเมียทั้งหมดเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้มีเมียประมาณ 3-4 คน เออ เมียหลวงเนี่ยไม่นับอยู่แล้วนับเป็นเมียที่หนึ่งอ่ะอีก 2-3 คนเนี่ยคือเมียที่สองเนี่ยเมียน้อยที่สองอ่ะจะเป็นทำหน้าที่ คุมเมียคนอื่นและบังเอิญว่าตอนหลังสามีไปเจอเมียคนล่าสุดซึ่ง เป็นคล้ายๆคนเจนหลังๆเป็นเด็กรุ่นใหม่ไม่เชื่อฟังไม่อะไรเลยไม่เชื่อฟังหัวหน้าเมียน้อยเลยแล้วนี้เมียหลวงเลยกุ้มใจ ว่าปราบไม่อยู่แล้วมือปราบก็ไม่อยู่ปกติมือปราบที่เป็นมือที่สองเนี่ยโอ้โหลุยเลยตบเป็นตบตีเป็นตีแบบโอ้โหพอเขาไปมีสามีฝรั่งเสร็จ เมียหลวงก็เครียดว่าไม่มีมือขวาแล้วไม่มีผู้ช่วยละ ก็เลยแบบอุตส่าห์ไปขอร้องเมียน้อยให้มาอยู่กับสามีตัวเองโอ้ยฟังแล้วก็เหนื่อยนะคะสุดท้ายเขาก็เลยมา ปรึกษาครูว่าทำยังไงดีคะครูตอนเนี้ย ไอ้มือขวาหนูเนี่ยไอ้เมียน้อยคนแรกเนี่ย มันไปมี สามีฝรั่งแล้ว ครูก็บอกเออมันไปดิบได้ดิบได้ดีก็ดีแล้วนี่เออแต่ครูคะ แล้วต่อไปหนูต้องต่อสู้เพียงลำพังเหรอคะ ครูคิดว่า หนูจะแต่งตั้ง เมียน้อยคนใหม่ขึ้นมาดีหมายถึงหัวหน้าเมียน้อยคนใหม่เข้ามาดีหรือว่าหนูจะปล่อยสามีหนูไปตามเรื่องตามราว หนูจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งครูก็มองว่า เธอก็รู้อยู่แล้วว่าสามีเธอเป็นอย่างนี้นะคะครูก็มองว่าเธอน่าจะกลับมาใช้ชีวิตของตัวเธอเองทำชีวิตให้ดีดีกว่า ทำชีวิตตัวเองให้ดีมีคุณค่าไปทำเรื่องที่มันมีประโยชน์นะเธอเป็นคนมีเงินมีฐานะมีอย่างเงี้ยน้ำท่วมเหนือเอาเงินไปช่วยเขาไปทำอะไรมีประโยชน์แล้วปล่อยสามีไปไม่ต้องไปแต่งตั้งเมียน้อยไปไล่ตบไล่ตีกันหรอกนะคะแล้วเธอก็ไม่ควรรักผู้ชายแบบนี้แล้วด้วยเพราะเขาก็ไม่ได้รักเธออยู่แล้วที่เขาทำแบบเนี้ยที่ผ่านมาก็ถือซะว่าโอเค <laughs> มีแอบคิดถึงเมียน้อยคนนี้นะคือสนิทกันไปเลยอ่ะรบด้วยกันมาเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังว่า เวลาในคลิปนี้หมดแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครที่เจอความเครียดแบบนี้แล้วต้องการจะก้าวข้ามผ่านความยากลำบากนี้ไปนะคะต้องการจะแอดไลน์มาปรึกษากับครูนะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0897456111 นะคะ